ของแท้เลยครับท่านผู้ชมครับ บายบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันได้เสียเงิน
<laughs> องุ่นดำเนาะ
ครับ
<laughs> ไปบ่ได้
เอาลงคลิปตินี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม
ค่ะ
มาตามแนวทางของเลขแอดพัชมนกับ EQ ซังครับ ประกบคู่กันครับ
ค่ะ เลขล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างค่ะท่านผู้ชม อันนี้ผ้าอู๋นำไชย
ออกนอกสถานที่ครับผม
ค่ะ แล้วก็ผ้าอู๋นำไชยไอ้สอนประกบเลขก่อนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปหน้าคลิปต่อไปกะสิได้เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่าหันนี่อิคคิวซังเพิ่นได้1กับ2เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ แล้วก็แอดพัชมนเพิ่นได้
ครับ
1ชนกัน 1ค่ะ
แม่นครับ
ชนกัน1งวดนี้บ่ชนกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็เลยลองเอามาประกบให้ FC เบิ่งค่ะ
ครับ
ขอบคุณแนวทางแอดพัชมนกับอิคคิวซังเด้อค่ะ
ครับ
ที่ให้ข้อมูลตัวเลขมาที่แม่นๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ FC ที่เพิ่นส่งให้เด้อค่ะ ขอบคุณ FC ใจดีส่งข้อมูลให้อู๋นำไชยค่ะ
ครับ
มีเสียงจักหน่อยเนาะเพราะทางนอกค่ะ
แม่นครับ ครับ ดุกดิกกับไพลี่ครับผม
ค่ะ
ออกเล่นกับพ่อเก่ามาเชียร์แล้วครับมื้อนี้
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมหลังจากประกบเลขหนูน้ำหลักสิบกับหลักหน่วยไปแล้วค่ะ แล้วก็พอเพ่งพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็สิมาประกบอิคคิวซังกับ
แอดพัชมนครับ
ค่ะมาค่ะท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาอู๋นำไชยประกบเลขเด่นล่างหรือว่าวิ่งล่างนะคะ
ครับ
เพราะว่า FC เพิ่นขอมาว่าอูถ้าได้เลขวิ่งตัวเดียวแม่นๆแยกบนแยกล่างแล้วประกบให้เบิ่งแหน่ค่ะก็เลยสิสอนอู๋นำไชยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าให้เฮ็ดจั่งใดค่ะ
ครับ ครับ
คลิปต่อไปงวดต่อไปอู๋นำไชยก็จะได้เฮ็ดเองเนาะ
ครับ
ค่ะเอาไปหมดแล้วหำ
พิมพ์มาแล้ว
ค่ะ ออกมาทางนอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เป็นเบิ่งงวดเก่าก่อนนะครับ
ค่ะ งวดเก่า
ครับ
ไผนี่หำ
แอดพัชมนครับ
ค่ะ อาจารย์หรือว่าแอดพัชมนเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดก่อนเพิ่นให้วิ่ง1เนาะ
ครับ
ประกบคู่กับเขาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เขาตัวกลับเนาะครับ
ค่ะ ต่อมา
ของแอด EQ สั่งครับ
ค่ะ เพิ่น
ค่ะ วิ่งล่าง1กับ2ครับ
ค่ะ ชนกัน1เนาะ
เขา ครับ
ค่ะ เข้า1ค่ะ เดี๋ยวนะคะอันนี้โยก
ครับสาระหน่อยครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมางวดนี้บ่ชนกันเนาะ
ครับสุดล่าสุดเนาะครับผม
ค่ะ อูน้ำชัยก็เลยประกบคู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ประกบคู่ค่ะ
งวด
แอดพัชมนได้ 9 9ล่างเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอิคคิวซังได้
2 3 7ล่างครับ
ค่ะ ประกบคู่
92 93 97ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หนูน้ำ
แคปหน้า ครับผม
อูน้ำชัยก็ลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะหนูน้ำค่ะท่านผู้ชม ชนกันบ่ค่ะเลขล่างค่ะ
ครับเลขล่าง
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อูน้ำชัยประกบอิคคิวซังกับแอดพัชมน
เฮ็ด ครับ
ค่ะ92นี่93นี่เห็นหลายอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ97บ่เห็นค่ะบ่ค่อยมีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาปกติอีคิวซังเพิ่นจะได้1กับ2เนาะได้ 2ตัวแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นตัดบ่ขาดค่ะ
ครับ อืม
เพิ่นเลยได้3ตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่งวดเก่าค่ะ งวดเก่าเพิ่นชนกัน1ค่ะ
ครับ แต่ว่า
ล่ม
FC ก็คอมเมนต์มาว่านางเอกประจำช่องก็แอดพัชมนพะนะครับ
เตี้ย
ครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณ FC ใจดีเพิ่นส่งให้เนาะ
ครับ
ขอบคุณแนวทางอาจารย์หรือว่าแอดแต่ละท่านเนาะค่ะที่เพิ่นเมตตาให้ค่ะFC
ครับ
หลายท่านเพิ่นก็โทรเข้ามาหาอูน้ำชัยอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ครับผมที่ FC ที่รอเนาะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
จับกระดาษ
<laughs> ค่ะ
รอพ่อนิดน้ำโสมเนาะครับผู้นำใช้ก็สิตามให้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ รอเบิ่งตอนต่อไปครับ
ถ้ามีอาจารย์ใดแม่นๆเลขบ่หลายคู่แยกบนแยกล่าง
ครับ ครับ
โทรบอกอูน้ำชัยแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
0925615817 ก็ยังใช้เบอร์เดียวกันกับพ่อกับแม่อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะกำลังขยันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียเก่ามาเชียอูน้ำชัยค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคือบ่ค่ะ แต่ว่าเก่าดังลางเด้อค่ะ เก่าดังลาง
9 ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ
เอาครับก็ได้ตามตัวเลขแนวทางของ แอดอิคคิวซังกับแอดพัชมณให้พ่อพี่น้องทุกคนแล้วเด้อครับผมก็เป็นคลิปแนวทางตัวเลขเว้าเอาเนาะครับผม มื้อนี้ก็ไปสวน องุ่นครับผมก็ บ่ได้ถ่ายให้ FC เบิ่งนะครับผมเป็นวิดีโอเนาะครับมาสรุปเลขอยู่ หม้อง ศาลาน้อยเนาะครับผมเป็น ชิงช้าเนาะครับ เพราะว่าคนเริ่มเข้ามาหลายเขาเจ้าเปิดเพลงพร้อมครับอู๋นำไชยเลยออกมาสรุปกับแม่นำเชียร์ทางนอกครับ ก็ได้ ถ่ายแค่หน้าปกครับผม ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับ มาอยู่ต้น ดอกไม้ สวยๆงามครับผม ดอกบักม่วงอยู่ไสก็ มีดอกหลายเด้อครับผมปีนี้เนาะครับผม มา เต็มๆเลยครับ ดอกมะม่วงครับผม ปีนี้เป็นปีของ มะม่วงครับผมนี่แหละครับ บรรยากาศครับผมมาถ่ายคลิป ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมเลขประกบจับคู่เอาเนาะครับ แม่น้ำเสียพ่อเก่ามาเชียร์ก็สอนอูนำไชยครับผมเลขประกบเนาะครับ เทิงFC ทุกคนเนาะครับผมที่ ขอมา อยากให้อูนำไชยประกบ คนนั้นคนนี้เนาะครับผม บอกอูนำไชยได้ครับอูนำไชยก็สิประกบให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม เอาเป็นเสียงส่วนหลายเนาะครับผม อยากให้อูนำไชยประกบ เซียนสำนักใดเนาะครับผมอูนำไชยจัดให้ครับ ก็เป็นคลิปแนวทางตัวเลขเด้อครับผมอย่า เพิ่งเบื่ออูนำไชยเด้อครับ ก็ ปล่อยครบ8นาทีครับ นี่แหละครับ พ่อเก่ามาเชียร์ครับผม พาแพรรี่ มาเดินเล่นครับ มื้อวานแพรรี่ก็คาบเกือบอูนำไชยครับ เอาไปเสี่ยงหัวแต่หาเห็นมื้อวานตอนแลงครับผม โอ้ ทรงพลังพร้อมครับบาดนี้ <laughs> มันหยังน้อบาดนี้
ทักทายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อลูก
ทักทาย FC กันนะแพรรี่ ไปแล้วครับ เอาก็นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขเนาะครับผม มีเข้ามีหลุดได้ครับ เป็นธรรมชาติของแนวทางเด้อครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับผมที่ ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำไชยครับ ก็ขอบคุณ แอดพัชมณแล้วก็ แอดอิคคิวซังครับผมที่ ส่งข้อมูลแนวทางตัวเลขให้อูนำไชยได้มาให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมก็ตามต่องวดครับผมไปเรื่อยๆเนาะครับ สู้ๆนำกันครับผมเอา อูนำไชยก็จะอวยพรให้พ่อพี่น้อง FC ทุกคนเด้อครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนครับ ร่ำรวยเงินทองเด้อครับผม16กุมภาพันธ์68นี้ครับ ปังๆนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ